ปิดตู้เจออะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Jubjib Channel อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เปิดตู้เจออะไรนะคะ วันนี้เราจะพาไปกินอะไรนะคะ แล้วเราจะพาไปทำอะไรนั้น ไปดูกันเลย ไปเลย มาแล้ว ชาดา เปิดตู้เจอนี่เลย วันนี้เราจะมากินยำแหนมข้าวทอดนะคะ สูตรคุณนายแม่อีก แม่เป็นคนทำนะคะ เปิดตู้เจออันนี้แหละ วันนี้ก็กินนี่แหละเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบที่ยังไม่ได้ยำนะคะ เดี๋ยวเรามายำกันเนาะ ไปยำกันเลยค่ะ นี่เลย อันดับแรกที่ต้องมีนะคะ ถุงมือ เสร็จแล้ว โอเคค่ะ ถึงเวลาเริ่มแล้วนะคะ อืม อันดับแรกก็คือนี่เลย นี่คือข้าวทอด เดี๋ยวเราให้ต้องดูข้างใน ดูข้างใน นี่เลย เห็นปะ คิดว่าหลายๆคนคงจะรู้จักแหละ แต่อันนี้คือเป็นสูตรแม่นะคะ คุณแม่ทำเอง นี่ ใส่ลงไป อันนี้คือแหนมหมูนะคะ อันนี้คือแบบว่า เอ่อ ใครที่ชอบกินดิบก็ใส่ดิบได้เลยนะ แต่ว่าช่วงนี้มัน มันโรคภัยมันเยอะเนาะ อันนี้เวฟมานิดนึงนะคะ ก็สุกนั่นแหละ เอาใส่ลงไป ใส่เลย ใส่เลยค่ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ อันนี้ปรุงรสแล้วแต่คนชอบเนาะ พริก ใส่ใส่ เดี๋ยวคนจะไม่สะใจ ใส่ใส่ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ใส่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  ใส่ใส่ใส่ น้ำปลาค่ะ น้ำปลานิดนึง น้ำปลานิดนึง นี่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 น้ำมะนาว ใส่เลย ใส่ ใส่ หอมแดง ใส่เลย นี่ก็คือ ขิง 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 ขิงซอยนะคะ ใส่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  ใส่เลยใส่เลยใส่ใส่ใส่ นี่ ต้นหอมผักชี ใส่ใส่ใส่เข้าไป ใส่เลย ถั่วลิสงคั่วนะคะ นี่นี่เลย อันนี้ก็คั่วเองอีกนะคะ แม่นี่คือแบบทุกอย่าง ทำไม่ได้อย่างใจคือไม่เอาต้องซื้อใหม่อย่างเดียวนะคะ นี่เลยเสร็จแล้วก็คลุก คลุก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 ให้เข้ากันนะคะคลุกไปเลย คือแม่ก็ทำมาอร่อยแหละ แต่เรามาทำเอง อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ ฝีมือตัวเองก็ต้องอร่อยสิเนาะใครบอกฝีมือตัวเองไม่อร่อยถูกปะ นี่ นี่โอ้ยหล่นหกหมดละ แต่ว่าอันเนี้ยข้าวน่ะมันเขาคือ ปรุงรสมาแล้วนะคะ คือเราไม่ต้องใส่เครื่องอะไรเยอะ เอาแค่แบบว่าถูกปากเราเนาะ นี่เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปใส่จาน จานเราก็จะมีผักสดนะคะ นี่เลย สลัดสลัดแหน่ ใบชะพลู นะคะ ใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปก็โรย โรยด้วยพริกทอด ถ้าจะให้มีรสชาติไหนเราก็ขยำนิดนึงก็ได้นะคะ นี่เลย ใส่ นี่ โรยถั่วลิสงอีกนิดนึง ถั่วลิสงนะคะ ใส่ลงไปเลย โอ้โห ค่ะ หอมผักชีใส่ ค่ะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยำแหนมของเรานะคะ โอ้โอ ใครอยากกินไหม น่ากินเนาะ นี่เลย โอเคค่ะ เราไปกินกันเลยเนาะ น่ากินอ่ะ ใช้ได้ไหม ใช้มือได้ไหม อร่อย ไป ใส่ พริก มีพริกแห้งนะคะ พริกแห้ง พริกแห้ง ใส่ไป โอ้โห นี่เลย ใบชะพลู อืม พริกทอด แหนมมันเป็นชิ้นอยู่เลย อ๋อ อร่อย อืม อืม สลัดตลาดที่เดิม อืมก็ยังคงกรอบเหมือนเดิม อืม พริก อืมอืม อืมอร่อย กรอบ ผักอร่อย ใส่ค่ะ อืม อันไหนร้ายบ้าง ตั้ง เนี่ย อืม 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 ปกตินะคะ ถ้าให้ดูจิ๊บตั้งแต่คลิปแรกๆเลย กับการกินเผ็ดนี่ <laughs> สุดยอด เผ็ดไหม เผ็ด สำหรับเราเอง <laughs> แต่ถามว่า มันอร่อยอะ พอมันทอดแล้วมันหอม ก็อยากกินเนาะ ชอบกินสักนิดสักหน่อย บอกเลย สุด สุดปัง ความรู้สึกมา เผ็ด <laughs> เอาละค่ะ ปิดคลิปแล้วนะคะ อิ่ม แล้วก็หมด <laughs> วันนี้กินได้แบบ ไม่มีอะไรจะพูดแบบ อืม นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคลิปหน้า จะพามากินอะไรนะ คุณแม่จะทำกับข้าวหรือเปล่า ถ้าคุณแม่ไม่ทำกับข้าวเราก็ต้องไปหาอย่างอื่นมาทานนะคะ แต่ว่าถ้าคุณแม่ทำกับข้าวแน่นอนเจอกับข้าวคุณแม่อีกนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมก่อนจากกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใครอยากให้กินอะไรเนาะ ใครอยากให้จิ๊บพาไปกินอะไร หรือว่าอยากให้จิ๊บทดลองกินอะไร คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วเราจะเอาไปคิด แล้วเอามาทำคลิปให้คุณดู โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย